เมื่อกว่า สิบ ปีก่อนที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เคยต้องเผชิญกับเหตุน้ำป่าไหลหลากครั้งใหญ่นะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็สูญหายเป็นจำนวนมากซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะครับและจริงๆจนถึงวันนี้ร่องรอยจากภัยในครั้งนั้นยังไม่ได้หายไปไหนครับ นี่คือหลักฐานที่ยืนยันได้ชัดเจนนะครับเป็นคราบดินโคลนบนฝาผนังบ้านและร่องรอยความเสียหายจากน้ำป่าและดินโคลนถล่มยังคงปรากฏให้เห็นชัดอยู่ภายในหมู่บ้านมหาราชและบ้านผามูบตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์หลังจากฝนตกหนักทำให้น้ำป่าและดินโคลนไหลมาตามลำคลองแม่พร่องและทะลักเข้าท่วมชุมชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตและสูญหายหลายคนครับ
คืนวันที่ยี่สิบสอง
ชาวบ้านยอมรับนะครับว่าแม้เหตุภัยพิบัติมันจะผ่านมากว่า สิบ ปีแล้วแต่ยังคงหวาดผวาในทุกครั้งที่ฝนตกและหากตกนานต่อเนื่องก็จะเตรียมอพยพไปอาศัยอยู่บนพื้นที่สูงอยู่ภายในวัดหรือว่าโรงเรียนเป็นการชั่วคราวครับ
ก็ยังกังวลอยู่ว่างั้นเถอะถ้าฝนตกนี่
แล้วกังวล เวลาตกหนักตอนคืนนอนไม่หลับนะ ต้อง
อ๋อ
ลุกขึ้นมาดู ดูตลอดเลย ดูว่ามันมันจะหยุดไหม แต่มันก็หยุด มันปีนั้นมันไม่หยุดอะปีนั้นนะสามวันมันไม่หยุดเลยอะ ตลอดเลย แต่อันนี้มันหยุดมั่ง บางทีตกมาสักสองชั่วโมงมันก็หยุด เราก็เบาใจไปโล่งใจไป
อำเภอลับแลเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับที่ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเมื่อมีฝนตกหนักจิตอาสาเขาจะไปคอยเฝ้าสังเกตการบนภูเขาสูงเพื่อรายงานสถานการณ์น้ำเป็นระยะระยะนอกจากนี้อุปกรณ์ที่นี่ค่อนข้างครบนะครับมีทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี มีหอเตือนภัยไว้คอยแจ้งเตือนให้กับชาวบ้านเตรียมพร้อมรับมือหรืออพยพได้ทันท่วงทีถ้าเกิดความเสี่ยงครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบอย่างคลองเนี่ยครับเมื่อก่อนคลองตื้นเขินใช่ไหมเดี๋ยวนี้ คลองก็น้ำไหลดีแล้วความกังวลเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยจะมี แต่ก็ไม่ได้ประมาทคือก็คอยติดตามดูแล คอยเตรียมพร้อมเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย อา อาสาสมัครวิทยุ เตือนภัยแม่พูนเนี่ยก็ จะประจำจุดต่างๆมีอะไรก็รายงาน
น้ำป่าไหลหลากมาก็ทำให้ตรงข้างคลองทะลุมาเกือบถนน แล้วก็เขาจะมีโครงการ สร้าง ไอ้ ที่กั้น ที่ข้างถนนอ่ะที่พังอ่ะเขาก็จะมีโครงการเข้ามาอีกรอบหนึ่งเขามาตรวจสอบแล้วตรงตรงนั้นอ่ะนะ แต่ก็ยังรองบประมาณอยู่ เพราะว่าเขาจะสร้างเป็นสันกำแพง
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปที่ลับแลนะครับ แล้วไปสังเกตในเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศและเขตตัวอำเภอลับแลเนี่ยที่เสาไฟฟ้าเขาจะทาสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเอาไว้ เป็นสัญลักษณ์แจ้งให้ประชาชนทั่วไปรู้ว่าอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า น้ำป่ามันเคยท่วมสูงขนาดนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรด้วยกัน
ก็มีการวัดระดับน้ำในคลองทุกทุกวันนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำขึ้นก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบ แล้วก็ มีเสียงตามสายประกาศทุกวันนะครับ
อำเภอลับแลตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงชันครับ ถ้าเกิดฝนตกเยอะๆ มักจะเกิดน้ำป่าไหลหลากลงสู่พื้นที่ชุมชนอย่างรวดเร็ว ล่าสุดมีการขุดลอกลำคลองก่อสร้างพนังกั้นน้ำเอาไว้ตลอดแนวคลองแม่พร่อง แล้วก็สร้างฝายชะลอน้ำเอาไว้หลายแห่งด้วยครับ นอกจากนี้ถ้ามีฝนตกที่ค่อนข้างหนัก ก็จะประกาศเสียงตามสายให้กับประชาชนรับทราบ เตรียมอพยพสู่ที่ปลอดภัยครับ มีการจัดสถานที่เตรียมพร้อมในการรองรับผู้ประสบภัยไว้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านนั้นตระหนักดีว่าภัยธรรมชาตินั้นอยู่ใกล้ตัวครับ